สวัสดีครับ วันนี้ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นอสม อสส ดูคลิปนี้ครับ เดือนกันยายนนี้จะมีเงินเข้าบัญชีท่านเท่าไหร่ และท่านจะถูกหักสมาคมชกสอสม เท่าไหร่สำหรับอสม อสส ที่เป็นสมาชิกชกส อสม ครับ และในคลิปนี้ใต้คลิปนี้ครับที่คำอธิบายใต้คลิปและคอมเมนต์แรกนะครับ เราจะแนบลิงก์ให้กดดูรายชื่อ อสม ห้าร้อยเก้าสิบสอง คน เสียชีวิตนะครับ แล้วก็รายชื่ออสม ห้าร้อยเก้าสิบสอง คนนี้ ทายาทของอสม ทั้ง ห้าร้อยเก้าสิบสอง คนนี้จะได้รับเงินสงเคราะห์เดือนนี้ สี่แสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะครับ โดยหักจากเพื่อนสมาชิกที่เป็นชกสอสม ไปดูรายละเอียดกันครับว่าอสมจะจ่ายเท่าไหร่ นะครับ รายรับครับ สิบห้า กันยา หนึ่งพัน ค่าป่วยการอสมครับ แล้วก็ สิบเจ็ด กันยาค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้าร้อย ครับ รวมเดือนนี้รับสองครั้ง ตามวันที่ที่โชว์ในหน้าจอนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ส่วนการหักทั้งสองวันที่มีเงินเข้าบัญชีอสมนี้ก็หักทั้งสองวันครับ โดยวันที่ สิบห้า นะครับ หักแน่นอน สองร้อยเก้าสิบหก บาท ใครที่เป็นสมาชิกชกสอสมหักทุกคน สองร้อยเก้าสิบหก บาท เพราะเป็นรอบหัก ช่วยเพื่อน เดือนกันยายน มีอสมที่เสียชีวิตในวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ห้าร้อยเก้าสิบสอง ราย ไปกดดูลิงก์ที่คอมเมนต์แรกหรือลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปดูรายชื่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกทั้ง แปดแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบหก รายนี้ก็จะถูกหักคนละ สองร้อยเก้าสิบหก บาทไปช่วย ทายาทก็จะได้ สี่แสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะครับ อันนี้ สองร้อยเก้าสิบหก บาทหักอสมทุกคน ส่วน ถ้าใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนก็หักเพียง สองร้อยเก้าสิบหก บาทก็จบ ส่วนใครค้างก็มีรายการที่ สอง สาม สี่ ห้า ที่จะหักวันที่ สิบห้า กันยายนด้วย ก็คือหัก สองร้อยเก้าสิบหก บาทก่อน ส่วนใครค้างมีนาเมษาพฤษภาหกสี่ก็หักอีก ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ใครค้างเมษาพฤษภามิถุนาก็หักอีก หกห้าหก บาท หกห้าหก บาทนะครับ ส่วนใครค้างพฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนก็จะหัก หกแปดสี่ บาท ใครค้าง มิถุนากรกฎาสิงหาสามเดือนซ้อนก็จะหัก หกร้อยเก้าสิบสอง บาท พูดง่ายๆว่ารายการแรกหัก สองร้อยเก้าสิบหก บาทก่อน ใครไม่ค้างเดือนก่อนหักเท่านี้ สองร้อยเก้าสิบหก บาทจบ ส่วนใครที่ค้างก็บวกเพิ่มอีก ตามรายการที่โชว์ รายการที่ สอง สาม สี่ ห้า นี่แหละครับ ในขณะที่วันที่สิบเจ็ดกันยายนเงินเข้าอีก ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้าร้อยใครไม่ค้างเลยเดือนก่อนก็รับเต็มห้าร้อยส่วนใครค้างก็หักครับใครค้างเดือนกรกฎาคมยังหักไม่ได้เดือนเดียวนะครับเขาก็จะส่งหักสี่ร้อย อ่า สองร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ ส่วนคนที่ค้างเดือนสิงหาเมื่อเดือนที่แล้วหักไม่ได้ วันสิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดนี่เงินเข้าห้าร้อยก็จะหักสองร้อยสิบห้าบาทก่อนนะครับ เอาละครับสิบเจ็ดใครไม่ค้างรับเต็มห้าร้อยนะครับใครค้างก็มีอยู่สองเดือนนี่แหละครับค้างเดือนกรกฎาคมก็หักค้างเดือนสิงหาก็หักนะครับ ขอขอบคุณข้อมูล การที่สมาคมจกสอสมจะส่งเรื่องไปให้ธนาคารธกสหัก นี้จากสมาคมจกสอสมแห่งประเทศไทยครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ